สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางหลวงพ่อเดิมวันนี้ได้มารีวิว มีดเล่มนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพร ด้ามงาฝักไม้ ขนาดความยาวเฉพาะใบ 5 นิ้วยาวรวมด้ามและฝัก 9 นิ้วครึ่งนะคะ สวยสมบูรณ์ขนาดพกพาสะดวกนะคะ จานยันไว้ทั้งด้ามมีดและฝักมีดนะคะ อักขระชัดเจน จานไว้ที่ฝักทั้งสองด้านเลยนะคะ มาชมใบมีดข้างในค่ะ ด้ามและฝัก สมบูรณ์ จานยันไว้ที่ฝักมีด ใบมีดหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพร เป็นใบมีดสีเหลืองนะคะ ทำด้วยสตังค์เหรียญสตังค์ สันมีดหนานะคะ ตอกอักขระเป็นชื่อหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะคะ สวยขนาดพกพา ชมแล้วสนใจ ก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์มาที่ 0926629665 รุจิการนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ด้ามตอกอักขระไว้ชัดเจนนะคะ จานตรงกลั่นแน่นนะคะ มีดหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพร ขนาดพกพาสะดวกเฉพาะใบ5 นิ้ว ยาวรวมด้ามและฝัก9 นิ้วครึ่งนะคะ สนใจก็ทักมาสอบถาม พูดคุยกันได้เลย หรือแอดไลน์มาที่ 0926629665 รุจิการค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะคะ รุจิการเครื่องรางหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ